นี่เยเป้แกเป็นผู้หญิงนะจะพาเขามาค้างที่บ้านเราได้ไงอ่ะ
เป้กับพี่ป๊อปก็คบกันมาหลายปีแล้วนะคะคุณแม่ แล้วเป้ก็มั่นใจว่าเขาเป็นคนดี
ที่ฟุกอ่ะเขาทั้งหล่อทั้งรวย ธุรกิจออกจะใหญ่โตเพียบพร้อมทุกอย่างแกกลับไม่เลือก แกกลับไปเลือก ใครก็ไม่รู้มาเนี่ย
พี่ทิพย์พูดแรงเกินไปหรือเปล่าคะ
แกอยากให้มันค้างที่นี่มากนักได้ห้องเก็บของไงยังว่างอยู่
เยเป้แกพาใครเข้ามาในบ้านเนี่ยคะ
นี่พี่ป๊อปแฟนของเป้เองค่ะ
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับพี่ทิพย์
พี่ป๊อปเขามาทำธุระที่กรุงเทพก็เลยจะมาขอพักที่บ้านเราอะค่ะคุณแม่
นี่เยเป้แกเป็นผู้หญิงนะจะพาเขามาค้างที่บ้านเราได้ไงอ่ะแม่ไม่ยอม
แต่เป้กับพี่ป๊อปก็คบกันมาหลายปีแล้วนะคะคุณแม่ แล้วเป้ก็มั่นใจว่าเขาเป็นคนดี
เยเป้เป็นคนดีเหรอถ้าเป็นคนดีแล้วสภาพเป็นแบบเนี้ย คุณแม่คะแล้วดูนั่นสิคะถืออะไรมาเยอะแยะก็ไม่รู้ค่ะ
อันนี้ของฝากจากที่บ้านครับผม
อะไรอ่ะ
คุณแม่คะ ปลาร้าค่ะคุณแม่
กองไว้ตรงนี้เลยนะแล้วไม่ต้องเอาเข้ามาในบ้านฉัน
ไม่ได้ยินที่แม่ฉันสั่งหรือยังไง แต่งตัวก็บ้านนอก ที่ยังจะเอาอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะคุณแม่
เยเป้แม่ไม่รู้หรอกนะแกไปคว้าผู้ชายอย่างนี้มาได้ไงที่ผู้ชายที่แม่เลือกให้อ่ะทำไมแกถึงไม่สนใจ
แกนี่มันตาต่ำจริงเลยนะปูเป้ ที่ฟุกอ่ะเขาทั้งหล่อทั้งรวยธุรกิจออกจะใหญ่โตเพียบพร้อมทุกอย่างแกกลับไม่เลือกแกกลับไปเลือก ใครก็ไม่รู้มาเนี่ย
พี่ทิพย์พูดแรงเกินไปหรือเปล่าคะ
ปูเป้สำหรับพี่อ่ะไม่แรงหรอกเหมาะสมแล้ว
แกอยากให้มันค้างที่นี่มากนักได้ห้องเก็บของไงยังว่างอยู่ ไปกันเถอะยายทิพย์
ค่ะคุณแม่ ห้องเก็บของ
อย่าไปใส่ใจแม่กับพี่ของเป้เลยค่ะ เข้าบ้านกันดีกว่า
แล้วไอ้นี่
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่คุณแม่ดูนั่นสิคะ
นี่ครับลุงเอาไปทานนะครับ
ยายเป้นะยายเป้ทำอะไรไม่เคยไว้หน้าแม่เลยอ่ะ
แบบเนี้ย เราต้องไปจัดกันสักหน่อยแล้วค่ะ นี่แก เอามันนี่อยู่นี่นะ ขอทานแบบแกไม่มีสิทธิ์กินของดีๆแบบนี้หรอก
นี่ ไอ้บ้านนอก แกให้มันเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
ผมเห็นลุงเขาหิวอะครับ ก็เลยสงสาร
สารแหน่ไม่เข้าเรื่อง
นี่อย่าบอกนะว่าแกเอาเงินไปซื้อผลไม้พวกเนี้ยให้มันน่ะ <laughs> ฉันว่านะแกเก็บเงินอันน้อยนิดของแกเอาไว้ซื้อปลาร้ากินจะไม่ดีกว่าเหรอ
มันจะมากเกินไปแล้วนะคะพี่ทิพย์กับคุณแม่ จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
นี่ยายปูเป้จิตใจทำด้วยอะไร ฉันว่านะแกอยู่กับไอ้พวกสกปรกโสโครกแบบเนี้ยจนแกชอบไปแล้วใช่ไหมยายปูเป้
ยายทิพย์ฉันว่าอย่าไปต่อปากต่อคำกับมันเลย ไปกันดีกว่า
ค่ะคุณแม่
ฉันขอโทษด้วยนะที่ทำให้พวกเธอลำบากใจ
คุณลุงคะอย่าเพิ่งไปค่ะ เอาของหนูไปทานก่อนก็ได้
ขอบคุณครับ
เฮ้ยใกล้จะสุกหรือยังคะเนี่ย
อีกนิดนึงเดี๋ยวก็สุกละ
น่ากินอ่ะ
น่ากินมาก
นี่พวกแกทำบ้าอะไรของพวกแกเนี่ย
ย่างกบอยู่ครับ
หากบเหรอ อีน่าขยะแขยงจริงๆ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณแม่
ใจเย็นบ้าอะไรล่ะแกดูแฟนบ้านนอกของแกสิหาอะไรกินไม่ได้แล้วหรือไงถึงได้กินกบกินเขียดอยู่เนี่ย
นี่ปูเป้ถ้าขืนแกยังคบกับมันอยู่นะมีหวังนะมันพาแกไปเป็นขอทานแน่เลยอะ เผลอๆโดนตัดแขนตัดขาด้วยคุณแม่คะหนูกลัวค่ะ
พี่ทิพย์พี่คิดได้แค่นี้จริงๆเหรอคะ
อีปูเป้ นี่ฉันเป็นพี่สาวแกนะ
ฉันขอสั่งให้แกเลิกกับมันเดี๋ยวนี้
ไม่เลิกค่ะพี่ป๊อปเขาเป็นคนดีทำไมคุณแม่ถึงจงเกลียดจงชังเขาได้ขนาดนี้คะ
ก็แกดูสิ่งที่มันทำสิฉันจะไม่ยอมให้มันอยู่ในบ้านฉันเด็ดขาด
ไปเดี๋ยวนี้เลย
ออกไปเลยนะ
พี่ทิพย์ไปพี่ทิพย์อย่าค่ะ
บ้านฉันน่ะไม่ต้องการคนกระจอกแบบแกหรอกออกไปจากบ้านฉันซะ ส่วนแกถ้ายังคิดจะคบกับมันอ่ะก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่
คุณแม่
นี่มันในขอทานวันนั้นนี่คะคุณแม่
จริงด้วยเหรอยายทิพย์
เป็นไงบ้างลูกครอบครัวของครูเป้นิสัยก็เป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นแหละครับพ่อ
ฮะ คุณพ่อเหรอ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ แล้ว นี่แก่บ้านนอกกับขอทาน แล้ว นี่อะไรเนี่ยฉันปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ขอแนะนำให้รู้จักนะคะ นี่กำนันศักดิ์ค่ะ เศรษฐีเมืองสุพรรณ มีฟาร์มวัวแล้วก็ที่ดินหลายพันไร่เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า นายเป็นทายาท เศรษฐี นี่ค่ะน้องเขยพี่เข้าบ้านกันเถอะปูเป้เชื่อพี่เข้าบ้านกันก่อนนะจ๊ะเข้าบ้านนะจ๊ะ
พ่อเถอะครับ ผมได้เห็นนิสัยที่แท้จริงของพวกคุณแล้ว
คุณแม่เอายังไงดีคะ
ปูเป้ลูกรัก เข้าบ้านเถอะจ้า
ขอบคุณคุณมากนะปูเป้ที่ไม่ได้ตัดสินคุณแค่ภายนอก
เอาเถอะลูกอย่างน้อยอ่ะหนูเป้เขาก็เป็นคนดี ไม่เหมือนเนี่ยแม่พี่สาวเขา พวกเธอสองคนจำไว้นะ จะได้เที่ยวไปดูถูกใคร ไม่ว่าเขาจะรวยหรือจะจนสิ่งที่สำคัญอยู่ที่จิตใจต่างหาก
ไปลูกกลับบ้านกัน
ขอโทษนะคะคุณแม่
ปูเป้เดี๋ยวสิปูเป้
คุณแม่เราจะเอาไงดีคะยายปูเป้มันก็ไปรวยคนเดียวสิคะ คุณแม่